ตอนนี้เราอยู่ที่งานกาชาดเป็นร้านค้าของอะไรนะคะ
สมาคมแม่บ้านทหารบก
สมาคมแม่บ้านทหารบกนะคะเขาจะขายบัตรช้อนไข่ใบละยี่สิบห้าบาท ขออนุญาตนะคะ ก็จะมีรางวัล เอาค่ะเราลองมาลุ้นดูว่าเราจะได้รางวัลอะไรกันนะคะ ซื้อไว้ สองร้อย สองร้อยกี่ใบนะหนู
แปดใบ
แปดใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่หาไปทางนู้นหน่อย อ่าโอ้มันมีเยอะจริงเลยนะเนี่ยช้อนเป็นเจออึ๊บ ไม่เจอ อึ๊บ อ่า เท่าไหร่แล้วคะ หกแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปทางนู้นหน่อย โทษนะคะโทษนะคะระวังชนนะคะ โอเค ครบยังคะ อีกหนึ่งเนาะ อีกหนึ่งใบ โอเคโอเคครบแล้วค่ะ ค่ะไปลุ้นรางวัลกันค่ะ